เผยสภาพท้าววินัยไกรบุตร ตั้งจิตขอขมาเกจิพระสี่รูป เหลือเชื่อ ตามหาครูบาอีกคน มีตัวตนจริง เปิดใจหลังเปิดบุพกรรม ยังเดินมากไม่ได้ เลือดไหล เผยสภาพท้าววินัยไกรบุตร ตั้งจิตไปขอขมาเกจิ พระสี่รูป เหลือเชื่อ ตามหาครูอีกคน มีตัวตนจริง หนุ่มคงกระพันเผยคลิปตามเมฆวินัยไปแก้กรรม โดยเดินทางไปหาเมฆวินัยไกรบุตรที่บ้าน พร้อมอัปเดตอาการ เมฆยอมรับว่า หลังจากเปิดบุพกรรม รู้สึกทุกอย่างดีขึ้น แต่ทางกายอีกเรื่องหนึ่ง ใช้อาหารเสริมเซลล์คู่กันไป เปิดบุพกรรม คือเปิดทาง เหมือนมีคนมานำทางให้เรา เมฆวินัยบอกว่า ตอนนี้เดินได้ แต่เดินมากๆ เลือดจะออกที่เท้า มันปริหนุ่มคงกระพันเปิดเท้าเมฆให้เห็น เลือดยังไหล แต่เป็นสีชมพู เดินไม่ได้เพราะแบบนี้ เป็นสีชมพู หลังจากอาจารย์ไพศาลนิมิตให้ อาจจะเป็นไปได้ เมื่อก่อนเป็นสีเขียว เดินไปแล้วสีกับเท้า มันขึ้นตุ่ม เท้าอย่างเดียว ยังขึ้นตุ่มอยู่ ตรงอื่นไม่ค่อยมีแล้ว เดินในบ้านได้ จากน้ำหนักเจ็ดสิบสองเหลือห้าสิบหกกินแต่ปลา มันขึ้นหมดในปาก ลิ้น หนุ่มทัก มือเมฆเริ่มขาวใส หลังจากเห็นมือดำเมฆ บอกว่าก็ดีขึ้น หน้าก็ดีขึ้น จากก่อนนี้หน้าเขียว ดำเหมือนศพเลย พูดตรงๆ ใครมาดูก็บอกว่าเขียวเหมือนศพ หนุ่มบอกว่า ผมเห็นดีขึ้นเยอะ ตอนนี้เห็นเป็นผิวเลย อาบน้ำเปล่าแล้ว ไม่ต้องอาบน้ำเกลือ ตื่นมาก็ร้องหน่อย เพราะที่คอมีแผล ร้องโอยโอย มีแผล แต่ถือว่าฝ่าด่านมาเยอะ ขอบคุณอาจารย์อนุเคราะห์ ทั้งที่เราไม่ได้ไปเอง ถ้าดีขึ้น จะไปเองรอบสอง วินัยไกรบุตร กล่าวด้วยว่า อันนี้เป็นสิ่งประหลาด ผมจะไม่ตื่นเช้าเพื่อไปส่งลูก เพราะผมขับรถไม่ได้ จะขันโน่นขันนี่ เอ๋บอกต้องไปหาอาจารย์ไพศาล ผมนึกในใจว่า เอาวะ สู้ เชื่อไหม คืนนั้นนอนดีทั้งคืน ตื่นขึ้นมาไม่คันเลย ขับรถไปส่งลูก ก่อนหน้านี้ ขับรถไปส่งลูก ขับไปคันไป ไม่มีสมาธิ ยึกยักยึกยัก มาวันนี้ นิ่งๆ อาจจะเจ็บมือ แต่ไม่ทุรนทุราย ถามว่าเชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิดและนรกสวรรค์ไหม เมฆยอมรับว่าแต่ก่อนไม่เคยเชื่อเลย ที่เชื่อไม่ใช่เพราะแก่แต่คิดได้ วันนี้คุณไปฆ่าคนฆ่าลูกฆ่าเมียเขาเขากลับมาฆ่าคุณ หรือกฎหมายรับกรรมในคุก หรือฆ่าสัตว์มันเอาคืนไม่ได้ แต่สิ่งไม่ดีจะเกิดกับเรา มันไม่ใช่เรื่องมโนเรื่องจริง ด้านหนุ่มคงกระพัน บอกว่าจะตามหาครูปัตตานีอีกหนึ่งคนที่อาจารย์ไพศาลนิมิตบอกว่าวินัยเคยไปทำกรรมไว้ในอดีตชาติ เป็นครูอยู่โรงเรียนบ้านบานาปัตตานี ชื่อฮับเสาะบาเฮง พยายามโทรไปที่โรงเรียนแต่เขายังไม่รับสาย ถ้าดูอยู่หรือมีญาติพี่น้อง ไม่รู้ท่านจะเชื่อเรื่องพวกนี้ไหม ขอโอกาส อาจารย์บอกว่าถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ จะอยู่ไปถึงแปดสิบปี เมฆตอบว่าตอนไหนเท่าไหร่ก็ได้ ขอแข็งแรงเดินได้กินได้อย่าเป็นภาระ เมฆเผยปัญหาเวลาเอ๋บอกไปวัดทำบุญวันพระใหญ่ ทรมานทุกที ตุ่มขึ้นบ้างขั้นเหมือนมีเหตุมีมารผจญ พอเอ๋บอกพรุ่งนี้ไปวัด ทำบุญวันพระใหญ่ ขนลุกกลัวเลยเกรง คืนนี้เอาไงพรุ่งนี้จะรอดไหม แต่ครั้งนี้จะตั้งจิตจะทำให้สำเร็จเหนื่อย ก้นก็เจ็บมีแผล จะไปให้สุดทาง เราต้องมีจิตศรัทธาต้องเชื่อ ก่อนตามไปดูเมฆวินัยไปขอขมากรรม รูปเหมือนพระเกจิและพระที่มรณภาพทั้งสี่รูปที่วัดกรุงเทพ และสุพรรณบุรี กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งสี่ ด้านเอภรรยาวินัยไกรบุตรเผยอีกหนึ่งคนที่เมฆต้องไปขอขมากรรม ครูที่ปัตตานีว่า ติดต่อไปยังโรงเรียนสองแห่งไม่มีชื่อนามสกุลนี้ แต่มีเรื่องอัศจรรย์ ว่ามีพี่ที่รู้จักเป็นคนปัตตานีแต่มาอยู่กรุงเทพ แต่พ่อแม่พี่เขายังอยู่ปัตตานี บ้านห่างจากโรงเรียนเจ็ดกิโลเมตร เลยให้พ่อพี่ขับรถไปสอบถาม สุดเหลือเชื่อ ฮับเสาะบราเฮงมีตัวตนจริง